เราไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันก่อนนะครับที่นั่นเป็นหน่วยเลือกตั้งหนึ่งที่น่าติดตามครับเพราะว่ามีการลักลอบข้ามแดนจนพบผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมรายงานมาจากหน่วยเลือกตั้งที่หกโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์จังหวัดเชียงรายครับ
ครับจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับคือที่บ้านผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งมีการเปิดหีบเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านผาหมีที่โรงเรียนพ่อหลวงอุปถัมภ์ห้ามารอใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศขณะนี้นะครับซึ่งการจะใช้สิทธิ์ที่นี่นะครับซึ่งก็จะมีการคัดกรองเหมือนกับหน่วยทั่วไปนะครับชาวบ้านที่มาใช้สิทธิ์วันนี้ก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ใช้เจลล้างมือหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเข้าไป เช็ครายชื่อก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งครั้งนี้ บรรยากาศในช่วงเช้าที่ดอยผาหมีค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่จะมารอใช้สิทธิ์เนื่องจากหลายคนนะครับต้องไปทำภารกิจส่วนตัวหรือเข้าไปทำงานในพื้นที่การเกษตรนะครับก็ทำให้ที่นี่ก็เริ่มมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์บ้างแล้วนะครับ ส่วนภาพรวมที่อำเภอแม่สายนะครับวันนี้หลายๆภาคส่วนการควบคุมในเรื่องของโควิด สิบเก้า เองก็เป็นมาตรการที่สำคัญแล้วก็เน้นย้ำในการป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังหลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิดซึ่งมีผู้ลักลอบข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้จังหวัดเชียงรายเองเพิ่มหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ลดจำนวนความแออัดของแต่ละหน่วยเลือกตั้งซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีการเปิดใช้สิทธิ์ตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งทางกกต.จังหวัดเชียงรายนะครับก็ย้ำว่าวันนี้อาจจะทราบผลการเลือกตั้งในช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มอย่างไม่เป็นทางการนะครับซึ่งเชื่อว่าคนเชียงรายเองจะออกมาใช้สิทธิ์ตามปกติเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าการที่มีการระบาดโควิดในช่วงที่ผ่านมามีการป้องกันแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้นะครับเพราะเป็นการลักลอบข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านครับนี่คือบรรยากาศที่บ้านผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ